อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไป
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้นะคะ โรงเรียนของเราจะแบ่งสีงานกีฬาสีของโรงเรียนเรา ขอให้น้องๆทุกคนไปประชุมพร้อมกันที่อาคารอเนกประสงค์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยไทยงานกีฬาสีครั้งนี้มีกีฬาประเภทไหนบ้าง เขาก็น่าจะมีพวกบอลตะกร้อบอลเล่หญิงชายแยกกันแล้วก็มปลายด้วย
ไปไปคนนี้ชอบอ่ะจริงๆนะ เฮ้ยเพื่อนอ่ะ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยถ้าอยากได้ของที่อยู่สูง ยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก
ขอบุหรี่นี่
เฮ้ยแล้วเย็นนี้ไปกินเหล้าปะวะ เฮ้ยไปดิ
ที่ไหนวะ
ที่เดิมแหละเอ้ยก่อนกินเหล้ากูว่าไปแวะร้านเกมสักหน่อยดีกว่าวะ
เออก็ดีว่ะ
เอองั้นไปเถอะ
ไป
มึง มึงส่งของกูวะ
เออเดี๋ยวกูส่งให้
เออ
แป๊บนึง
ไม่เอ้ย
ค้านไอ้เหี้ย
ไม่เอ้ยตายเลย เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเรานั่งตรงนี้กันดีกว่า
เฮ้ยแม่งเห็นพี่แมนมาเล่นบาสแม่งโคตรหล่อเลยว่ะ
ใช่จริงด้วย ว่ายมอสหลอกกว่านะ
เฮ้ยแมนหล่อหมดแล้วตัวเองอะเห็นผู้ชายกันไม่ได้
แล้วเธอชอบคน
ก็ชอบผู้ชายที่ไม่เกเรก็พอแล้วอะไม่กินเหล้าติดบุหรี่ติดเกม แต่ว่าแต่เราว่านะผู้ชายมันหายากมากนะ
ว่าเบนนะ หล่อ
ใช่แล้วว่าหล่อและนิสัยดีปะล่ะ
ก็ดี สเปคฉันเลย
คำว่ารักฉันพูดมาตลอดเลยอย่างที่เธอเคยเคยได้รับฟังแต่เธอก็รู้คนเรามันตบมือข้างเดียวไม่ดัง ฉันเลยต้องมามาขอความเมตตาสักครั้ง เธอจะรักฉันได้ไหมถ้าเธอยังไม่รักใครอยากให้เธอเปิดใจให้กัน ขอสัญญาด้วยชีวิตฉันว่าจะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ ได้โปรดรักฉันได้ไหมขอร้อง
เฮ้ยวันนี้ไปเล่นเกมกันไหมเนี่ย
กูว่าไม่ไปแล้วว่ะเดี๋ยวมีงานที่บ้านเดี๋ยวกูต้องไปว่ะก่อน
เออไปเถอะจริงๆเหรอไปโอ้มึงชวนกูเองอ่ะ
เอองั้นแค่นี้ว่ะ
เฮ้ยมึงไปดิ
เออไปไม่ได้จริงว่ะ เออเออไปไม่ได้จริง มึงไปเล่นกันสองคนเถอะ เฮ้ยกูมีงานว่ะ จริงแหละ
หัวใจที่อยู่ใต้ตัวพี่วันของตะวันเองเหรอเนี่ย
ครับ ผมแอบชอบพี่มานานแล้ว แต่ผมรู้ว่าพี่ไม่ชอบคนอย่างผมนะครับ
ตะวันคือว่า พี่ พี่ยังไม่อยากมีแฟนอะเราเป็นพี่น้องกันดีกว่านะ
ก็ได้ครับ
ผมไม่เคยเสียใจเลย ที่พี่เขากับผมไม่ได้เป็นแฟนกัน เพราะอย่างน้อย ผมก็ได้เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนดี เพื่อคนที่ผมรัก
น้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ